เธออยู่บ้านหลังโตอโนดาตเอาจบแล้ววะจบแล้ววะจบแล้ว
จบแล้ว เออ
เธออยู่บ้านหลังโตอโนเอาจบแล้วเฮ้ยจบ
โอ
มันจบแล้วมัน
้ย
มันจบแล้ว
เวลาเวลา
บัตรให้ล่วงบัตรบ่ล่วง
เวลาเพลงขึ้นมึงไม่ร้อง
เอา เอา นุก
เวลาเพลงขึ้นมึงเต้นอย่างเดียว
ไม่ท่อนนี้ของกู
ฮะ
เธออยู่บ้านยังไม่ได้ร้องเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เต็มเต็มเอาใหม่เต็ม
มึงไม่ร้อง อ่ะ
เอาท่อนเดียวท่อนเดียวพอ
เธออยู่บ้านหลังโตอันโออาจฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนหลังหนู เธอไปเรียน ไม่เป็นครูจากโคโทเศร้ามองเศร้าจริงเราเธอไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ของกูมีแค่นี้
ใคร ใครปล่อยคนเมาขึ้นเวที
ไม่ ของกูไป
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
ไป
สภาพตอนนี้
ของกูมีแค่นี้เขาให้กูมาเตรียมแค่นี้ เขาให้
เอางี้
มึงลองซ้ำนี่มึงก็มีงานมากน้ำเขาเนาะ
เออ
กูเงียบคัก
นุก
อ่ะเอา
เขาให้กูมาซ้ำนี่เฮ้ย
อ่ะ
ใครๆก็ดูออกนะปกติคนเราจะเนี่ยสายตาคนไม่เมาแบบนี้นะ
ซ้ำนี่
เอาละ
แต่พิเตอร์ปุ๊บ ไอ้เอาเมื่อกี้นุกไปนะนุกไปนุกไป
อ่านุกไปนุกไป
พีเตอร์จะเตี้ยหน่อยนะสมมตินะ
เอานุกไปนุกเอานุ
อ่าโอเคโอเคอ่ะครับ
กกูเตียกอะไรวะ
โอเค อ่า ครับ อะไรต่อไปเนี่ย
ไม่นี่ยังอะไรเนี่ยเฮ้ย
อ่า
เอาจริงนะ
อ่าเดี๋ยวมันมัน
เนี่ย นี่ลองดูลองจ้องตาโอมนี่กล้าจ้องตาโอมหรือเปล่า
เอ้า สองมา สองมาตรฐานเหรอ
ฮะพ่อแม่บอกกูลงกูลงสนกูลงสน
เอามีมีเรื่องอะไรที่จะพูดนะที่ว่าโอมมันแชทอะไร
พี่พูดแล้ว
เหรอ
เออ
เอาเคยจ้องตาแบบใครยิ้มคนนั้นแพ้ไหม
ไม่บอกบอกว่ามันมันแชทบอกพี่
ว่าไง
ที่ไอ้วันนั้นมันถ่ายรูปด้วยกันหรือถ่ายคลิปอะไรแหละแล้วก็พี่ก็เอาไปลง
ถ่ายคลิปเล่น TikTok
เออ เออนั่นแหละกูเอาไปลงไงวันนั้นเอาไปลงในกลุ่ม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 พวกเราเนี่ยก็เลยเฮ้ยโอมน่ารักดีว่ะก็เลยส่งปั๊บโอมก็เลยฮ่าคอยกับมักดู
ก็เขาเป็นศิลปินก็ต้องน่ารักไงเราเป็นเอฟ
เฮ้ย โอมมันก็เลยโอมเอฟ
ซีเขา
ซี
เอฟ ซี เออ เอฟ ซี
โอ้ตายแล้ว
ฮะ
กูเหนื่อยกับมึงจริงๆเลย
เป็นเอฟ ซี เอฟ ซี
กูเหนื่อยกับมึงมากเลยวันนี้
ไม่เป็น เอฟ ซี ไป
มึงหลอกเพลงแต่ตอนเดียวมึงก็มีงานกูเงินมึงขัก
มันมาแล้วมันมาแล้วให้จังเด็บะเนี่ย
ไป
ไม่ไม่มันโอโอมันบอก
อ๋อ เพื่อน
เดี๋ยว
อ๋อบออ๋อบอยังยังยัง
ไม่ต้อง อ่ะ
เหมือนจ้างมันมากินกินเบียร์วันเนี้ย
ยังอ่ะ
ไม่รู้ว่าเมาเบียร์หรือเมาเหล้าวะตอนนี้
ไม่ไม่คือ
อ่ะ
โอมันก็พูดกับกับ กับเรานี่แหละ
อือหือ
ไอ้คอยกับเป็กคอยยูเป็กคอยผมสั่นนั่น
อ่า
อ่า
ว่าค อยมาเป็นเป็กผมสั่น
อ่าฮะ
มันพูดจริงๆนะมันไม่ได้พูดอะไร
ใครฮะ โอมชอบผู้ชายผมสั้นเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูเห็นอะไรบางอย่างแล้ว
ว่า
เอาแขนมันขึ้นมาสิ
โอ้นี่แหละนี่แหละกล้องกล้องซูมได้ไหมครับกล้องซูมได้
โอมได้ยังไงนี่ ฮะ
โอ้มาลูกูกุยมาลูกูกุยมาลู
ไหม
ซูม
กูกุย
ซูมสิครับ มันคืออะไรทำไมมีลายเซ็นโอม
ไม่น้องอยากเซนให้
อ่ะเดี๋ยว ดูหน่อยสิ อ่าไม่มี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 อ่ะมีไหมไม่มีอ่ามึงมีคืออะไร
อ๋อ
บักเติง
กูผิดไปแล้วกูขอโทษ
โอ้ อันนี้อันนี้คือต้องบอกอันนี้คือคนที่จ้างงานผมคนแรกนะครับเพื่อนของปายปายโอริโอ
อ่าไปงานบุญอยู่ที่ปะขาว
อ่า ปากขาวครับจ้างงานผมคน
ใช่ครับ
อืมอืม
แรกแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้มึงสาวขึ้นมากเลยว่ะ
ครับ
บอเดอร์บอเดอร์บอเดอร์สาวกับไผได้นี่
ก็
กูไปอาบแม่นเด้อกูบอกเลย
เถิงเอ้ย
เออไม่ยังล่ะเฮ้ย บ่ได้บ่เฮ้ยบ่ได้บ่เวลาสิบ ไป
โอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆของไปไปโอริโอ
โอเคครับ
ใช่ครับผม
ด้วยนะครับมีมีใครบ้างนะมีใครบ้างมีใครบ้าง
ขอบคุณครับ
มีนุชน้อย
รถรถน้อยนกน้อย
สับ
นุ่นน้อยสายมันโบก
โอ
มันบก้มันบก
ใครใครก็ได้เอาไม้ออกจากมันก่อนเออ
มีนุชน้อยนุชน้อยแล้วก็สปอย
นดน้อยสปอย
ใช่
เติง
เติ่งตั้งมาลำกร
นี่ไง มันไม่จบไงอ่าแต่คนอื่นเขาจะพูดคำหนึ่งปั๊บมันจะตอบไปสามคำ
อ่า คนนี้เขาแนะนำสปอยปุ๊บอันนี้เติง
ตั้งมาลำกรชื่อกูไงเพื่อน
โอ้ย
เอ้าก็ซื้อกูเมีย
กูเมื่อยว่ะ
เออเออถึงแล้วถึงแล้ว
เออเออเออ
บ่แม่นหมอมึงเขียนให้กูอยู่ในโจกน่ะ
เออถึงแล้ว จบดี
อยู่ในโจกข้างๆโจกบอกว่าเติ่งตั้งมาลำกร
อ๋ออยู่ในแก้ว